สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับวันนี้นะผมก็มีสินค้ามาแนะนำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว iRig นะครับ iRig ตัวนี้นะครับผมนะเหมาะสำหรับเอาไว้ใช้ ต่อกีตาร์เข้ากับ iPhone iPad นะครับผมนะพวกตระกูล Apple นะครับผมนี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็วิธีต่อใช้งานกันนะครับ ก็จะมีนี่เลยนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับอ่า เราเอาตัวเครื่องนะครับ ผมนะ ตัว iRig นะครับ ต่อเข้าโทรศัพท์มือถือนะครับ ผมแล้วก็มันจะมีช่องนะครับ ผมนะเสียบกับสายแจ็คกีตาร์นะครับ ผมแล้วก็จะมีช่องหูฟังนะครับ เราเสียบหูฟังเข้าได้เลย ก็สามารถ ใช้เอฟเฟกนะครับผมในแอปได้นะแบบเป็นพวกแอป GarageBand อะไรพวกนี้นะครับผมนะก็สามารถใช้เป็นตู้แอมพวกเอฟเฟกต่างๆนะครับผ่าน iRig ตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะ นี่เลยนะครับก็เจ้า iRig ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่เลยนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็ท่านไหนสนใจนะครับผมแล้วก็สามารถติดต่อบอกมาได้นะครับ หรือจะมาดูสินค้าด้วยตนเองที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับ หรือจะปรึกษาสอบถามนะครับ ผมแล้วก็ ติดต่อ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมนะนี่เลยนะครับโอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ